SME Unlock วันนี้มี 5 ธุรกิจเสือนอนกิน ลงทุนง่ายรายได้เข้ารัวๆ มานำเสนอกันครับ 1. ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ลงทุนได้ง่าย ใช้พื้นที่ไม่มาก แถมมีสินค้าให้จำหน่ายมากมาย 2. ร้านสะดวกซัก เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมในย่านชุมชนคนหมู่มาก ปัจจุบันมีแฟรนไชส์หลากหลายแบรนด์ให้คุณได้เลือกลงทุนครับ 3. สตูดิโอถ่ายภาพให้เช่า เพียงแค่หาพื้นที่ว่าง ตกแต่งให้เป็นสตูดิโอ มีมุมถ่ายภาพหลายแนว รับรองเลยว่าเรียกแขกได้รัวๆแน่นอน 4. เกสต์เฮาส์หอพักอพาร์ตเมนต์เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ระยะยาว ซึ่งเทคนิคอยู่ที่การตกแต่งคอนเซปต์ที่พัก ทำเล และราคาที่ดึงดูดใจให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่นเองครับ 5. สถานีชาร์จรถไฟฟ้า ด้วยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยกำลังเติบโต ถ้า SME จะเป็นเสือปืนไว ลงทุนทำธุรกิจนี้ก่อนใครแล้ว ต้องมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิตทุกคนคือคนสำคัญ